สวัสดีครับ ร้าน Smile IT Service นะครับ ผมช่างเอ็กซ์นะครับ วันนี้ก็มาเปลี่ยนจอครับ โน้ตบุ๊กมีอาการใช้งานอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็จะมีอาการจอลายนะครับ ผมเต้นๆนะครับ หลังจากเช็คแล้วคิดเป็นที่จอเสื่อมนะครับ ผมสามารถเปลี่ยนจอใหม่ได้นะครับ นี่ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมสำหรับจอใหม่นะครับอันนี้เป็นจอเก่าของคุณลูกค้านะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องจอเสื่อมจอใช้งานแล้ว เป็นลายๆหรือว่าเต้นๆก็สามารถมาทางร้าน ตรวจเช็คได้นะครับ ก็ฝากเพจ Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ สามารถใช้บริการได้ทุกสาขานะครับผม ไม่ว่าจะเป็นสาขาวัชรพล เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ เดอะมอลล์ท่าพระ เดอะมอลล์บางแค เดอะมอลล์บางกะปินะครับ แล้วก็มีสำนักงานใหญ่อยู่ประเวศครับ ไอฟิลบางนานะครับผมลูกค้าท่านใดสะดวกก็สามารถใช้บริการได้ทุกสาขาครับผม ก็จบงานนะครับสำหรับการเปลี่ยนจอในโน้ตบุ๊ก เอ็ม เอส ไอ นะครับผมอาการจอสั่นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ช่างเอกขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ